สวัสดีค่ะ พี่นุ่นนะคะ เทคนิคแรกที่เราจะมาเรียนรู้กัน คือการผ่อนคลายร่างกายด้วยลมหายใจค่ะ น้องๆเคยสังเกตไหมคะ ว่าเวลาที่เรารู้สึกเครียด กังวล หรือตื่นเต้น หัวใจของเราก็จะเต้นเร็ว เราจะหายใจสั้นและถี่ มือของเราเนี่ยก็อาจจะสั่นหรือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องตกใจนะคะ นั่นเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของร่างกายที่จะตอบสนองกับความเครียดค่ะ แต่ถ้าเราไม่รู้ตัวและปล่อยให้เกิดปฏิกิริยาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกกระวนกระวาย ไม่มีสมาธิ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเราลดลงค่ะ ดังนั้นเพื่อให้ร่างกายของเราสงบลง เราจึงจะมาเรียนรู้วิธีง่ายๆในการเปิดโหมดผ่อนคลายให้กับตัวเอง ด้วยการควบคุมลมหายใจให้ช้าลงและสม่ำเสมอ การทำแบบนี้จะทำให้การเต้นของหัวใจกลับมาอยู่ในระดับที่เป็นปกติด้วยนะคะ เวลาที่หายใจเข้า ให้ลองจินตนาการถึงลมหายใจที่เดินทางเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านจมูก หน้าอก และลงมาที่ท้อง แล้วเวลาที่หายใจออก ก็ให้จินตนาการว่าเราได้พาความเครียด ความกังวล และความตื่นเต้น ออกมาพร้อมกับลมหายใจของเราด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูขั้นตอนกันนะคะ ขั้นแรกให้สูดลมหายใจเข้าช้าๆ นับ 1 ถึง 3 และกลั้นหายใจเอาไว้นิดนึง จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออก คราวนี้เราจะนับ 1 ถึง 4 นะคะ เราจะทำซ้ำแบบนี้ไปประมาณ 5 ครั้ง หรือจนกว่าเราจะรู้สึกได้ว่าร่างกายได้สงบลงแล้วค่ะ ลองมาฝึกพร้อมกันดูนะคะ พี่นุ่นจะนำให้ก่อน 3 ครั้ง แล้วก็จะให้น้องๆลองทำเองอีก 3 ครั้งค่ะ เอาละค่ะ ลองนั่งหรือนอนในท่าที่สบายๆ ยืดหลังให้ตรงนิดนึง เราจะได้หายใจได้สะดวก จะหลับตาหรือจะลืมตาก็ได้ ถ้าใครลืมตาก็จะมีภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอนำจังหวะให้นะคะ แต่ถ้าใครอยากหลับตาแล้วลองนับในใจตามจังหวะของตัวเองก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ให้น้องๆลองหายใจเป็นปกติสัก 3 ครั้งก่อน รับรู้ลมหายใจเข้าออกตามปกติของเราเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะหายใจเข้านับ 1 2 3 กลั้น หายใจออก 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 กลั้น หายใจออก 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 กลั้น หายใจออก 1 2 3 4 ลองทำเองอีก 3 ครั้งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกแตกต่างจากตอนก่อนฝึกบ้างไหม รู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างหรือเปล่าเอ่ย พี่นุ่นอยากจะชวนให้น้องๆได้ลองฝึกเทคนิคนี้เป็นประจำ ในช่วงแรกๆอาจจะฝึกก่อนนอนทุกคืน โดยก็หายใจเข้าออกแบบที่เราฝึกกันไปสัก5 ครั้ง หรือว่าจะทำจนกว่าจะหลับไปเลยก็ได้ ถ้าฝึกจนชินแล้วจะลองนำมาฝึกตอนที่เราต้องเจอกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด กังวล หรือตื่นเต้นก็ได้นะคะ